สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 16 มีนาคม คศ 2023 นะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับวันนี้ตรงกับวันหวยออกนะครับศึกเพชรยินดีจัดหนักจัดเต็มอีกเช่นเคยนะครับจัดโดยโปรโมเตอร์เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา 18.00 น.เป็นต้นไปนะครับช่อง 2 for You ยิงสดถึงบ้านท่านในช่วงแรกนะครับส่วนช่วงที่ 2 ก็จะถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ด 789 ในเวลา 20.30 น.เป็นต้นไปนะครับยังไงก็ฝากติดตามนะครับสำหรับคนที่เป็นคอมวยตัวจริงนะครับให้กำลังใจโปรโมเตอร์จัดมวยดีราคาถูกที่เวทีมวยราชดำเนินในวันนี้นะครับ แล้วก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือมวยพักยก 168 นะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาที่ลุ้นที่เชียร์ดีๆนะครับขอแนะนำเลยนะครับที่พักยก 168 นะครับมวยพักยกระบบออโต้ออกตัวได้ครับแล้วก็มีครบหมดทุกเกมกีฬามวยเดี่ยวมวยสเต็ปนะครับมวยพักยกการเงินมั่นคงฝากถอนไว้ผมการันตีนะครับ พิเศษสุดช่วงนี้นะครับสมัครวันนี้เข้ากลุ่มฟังมวยหูฟรีพร้อมรับเสื้อสุดเท่ไปเลยฟรีๆอีก1ตัวนะครับแถมร่วมกิจกรรมทายผลมวยสเต็ปลุ้นรับเงินอีก 10,000 บาททุกสัปดาห์กดสมัครทักถามรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับแล้วก็ขอขอบคุณ FC แฟนคลับทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตาม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับก็ขอให้ท่านโชคดีมีชัยเฮงๆกันทุกคนนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งใน YouTube ให้ด้วยนะครับ มาดูคู่ที่1ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านต่อศักดิ์สอพวงทองหรือรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับหรือเพชรประกายจันทร์นะครับนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับซ้อมที่ค่ายสอพวงทองนะครับวันนี้เจอทางด้านเพชรสีแดงสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับหรือสิทธิ์เจปอนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด103 ปอนด์นะครับ ทางด้านต่อศักดิ์สอพวงทองครับชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ได้ 105.1 นะครับลดไป 2.1 นะครับส่วนทางด้านเพชรสีแดงสิทธิ์เจริญทรัพย์ชั่งน้ำหนักได้ 103.2 ลดไป 0.2 นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านเพชรสีแดงสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับอยู่กับบาวีนะครับเจริญทรัพย์เกียรติบ้านช่องอยู่ที่คลองสามธัญบุรีนะครับเป็นมวยดาวรุ่งฟอร์มสด แล้วก็เปิดเกมต่อยท้องต่อยหน้าแล้วก็ปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงไปปลายยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้าน เพชรสีแดงศิษย์เจริญทรัพย์นะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกของทางด้านต่อศักดิ์สอพวงทองกันบ้างนะครับเป็นมวยซ้ายสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บเตะซ้ายต่อยซ้ายปั้มตีขวางหน้าดันแทงแต่ถ้าว่าเคยแพ้เพชรสีแดงมาแล้วนะครับหนึ่งครั้งวันนี้รีแมตช์ไฟกันอีกหนึ่ง ไฟนะครับจะเป็นยังไงครับจะเป็นหมู่หรือจ่าก็ต้องติดตามนะครับสำหรับฟอร์มหลังของทางด้านต่อศักดิ์สอพวงทองนะครับ ก็แพ้คะแนนทางด้านภูผาต้า 1,000% เมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2566 ที่จิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะน็อกทางด้านเพชรบ้านโคกสทบอลกันธราลมในยกที่ 3 เมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2566 ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านต่อศักดิ์สอพวงทองนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านเพชรสีแดงศิษย์เจริญทรัพย์กันบ้างนะครับชนะคะแนนทางด้านยอดแสนชัยศิษย์เสียการเมื่อวันที่ 6 นะครับธันวาคม 2565 ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะน็อกทางด้านยอดแสนชัยศิษย์เสียการในยกที่ 4 เมื่อวันที่ 21 มกราคม 2566 ที่จิตเมืองนนท์นะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรสีแดงศิษย์เจริญทรัพย์นะครับสำหรับมวยคู่ที่ 1 ในวันนี้นะครับผมยังชอบไปที่ทางด้านเพชรสีแดงศิษย์เจริญทรัพย์นะครับวันนี้ผมมองว่าน่าจะย้ำแค้นไปอีกหนึ่งคำลบนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับคู่ที่ 1 ในรายการผมออกไปที่ทางด้านเพชรสีแดงศิษย์เจริญทรัพย์ไปดูคู่ที่ 2 กันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 2 ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านลาวสตาร์เกียรติธงยศหรือปุ๋ยโฟร์แมนนะครับนักชกจากสปป.ลาวนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่อำเภอเรนูนครนะครับอยู่ที่ค่ายเกียรติธงยศนะครับอยู่กับผู้ใหญ่ไก่เรนูครับที่อำเภอเรนูนครจังหวัดนครพนมนะครับวันนี้เจอทางด้านปลายฟ้าสอแสงชัยหรือสิงห์เนวินกาฬสินธุ์หรือไดโน่ไฟยิมหรือสิทธิ์ช่างละนักชกจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด106 ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านลาวสตาร์เกียรติธงยศนะครับชั่งน้ำหนักได้ 106.1 ลดไปจุดหนึ่งส่วนทางด้านปลายฟ้าสอแสงชัยชั่งน้ำหนักได้ 106.7 ลดไปจุด7ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านปลายฟ้าสอแสงชัยนะครับเป็นมวยซ้ายสูงยาวฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงอาวุธหลากหลายคล่องแคล่วว่องไวฟอร์มสดครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านปลายฟ้าสอแสงชัยนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกของทางด้าน ลาวสตาร์เกียรติธงยศหรือปุ้ยโฟร์แมนกันบ้างนะครับ มวยเข่าในอาชีพเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดนะครับ ปล้ำตีแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดัน ไปปลายมีฮึดมีโต้ตลอดนะครับ อาวุธหนักอาวุธแรง แล้วก็เก่าเก๋าเกมครับนี่คือสไตล์การชกของด้านลาวสตาร์เกียรติธงยศนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่กับทางด้านผู้ใหญ่ไก่นะครับ แล้วก็มีที่เทรนเนอร์คู่ใจอย่าง อันโขงเจียมนะครับ คอยดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีครับ เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของด้านลาวสตาร์เกียรติธงยศนะครับ ก็ชนะคะแนนทางด้านเพชรน้ำหนึ่งโชติบางแสน เมื่อวันที่ 6 ตุลาคม 2565 ที่เวทีมวยราชดำเนิน ไฟต์ล่าสุดนะครับ แพ้น็อกให้กับทางด้านเพชรใหม่สิทธิ์จอมยุทธในยกที่ 2 เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2566 ที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านลาวสตาร์เกียรติธงยศนะครับ นักชกจากสปป.ลาวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านปลายฟ้าสอแสงชัยกันบ้างนะครับ ก็ชนะน็อกทางด้านกิติภพวิสุทธิรังสีอะคาเดมี่ในยกที่ 5 เมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2566 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับ แล้วก็ไฟต์ล่าสุดไปชนะน็อกทางด้านเพชรน้ำหนึ่งวีรยุทธ์ฟาร์ม ในยกที่ 1 เมื่อที่ 4 มีนาคม 2566 ที่จิตเมืองนนท์นะครับ นี่คือฟอร์มหลังของด้านปลายฟ้าสอแสงชัยนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 2 ในวันนี้นะครับ ผมชอบไปที่ทางด้านลาวสตาร์เกียรติธงยศนะครับ จัดไป 5 ดาวครับ จัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกนะครับ เป็นการพบกันระหว่างทางด้านคิวทองเพชรแสงทอง หรือพยัคฆ์พันล้านนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับ นักชกจากเมืองยะโสธรนะครับ แต่ถ้าว่าซ้อมอยู่ที่ค่ายนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับ อยู่ที่ปทุมธานีนี่แหละครับ วันนี้เจอทางด้านพุทโธไฟเตอร์มวยไทย หรือจิตอาสาบางแก้ว หรือปอนิพนธ์พันธ์นะครับ นักชกจากจังหวัดพัทลุงนะครับ ซ้อมที่พัทลุง แล้วก็มาซ้อมที่ค่ายสอบุญมีฤทธิ์ครับ อยู่ที่ แถวปิ่นเกล้านี่ครับ วันนี้ชกกันในพิกัด 117 ปอนด์นะครับ เมื่อเช้านี้ทางด้านคิวทองเพชรแสงทองนะครับชั่งน้ำหนักได้ 118.4 ลดไป 1.4 ส่วนทางด้านพุทโธไฟเตอร์มวยไทยนะครับชั่งน้ำหนักได้ 116.9 ขาดไปจุด 1นะครับ นี่คือการชั่งน้ำหนักของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านพุทโธไฟเตอร์มวยไทยครับหรือจิตอาสาบางแก้วนะครับ เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนะครับ ล็อกตีเหนียวแน่น แข็งแกร่งแข็งแรงหน้าเสือบรรยากาศดีครับ นี่คือสไตล์การชกของทางด้านพุทโธไฟเตอร์มวยไทยนะครับ ส่วนสไตล์การชกของน่านคิวทองเพชรแสงทองนะครับ เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเตะ ขวาต่อยขวาแล้วก็ดักถีบดักแข้งขวางหน้ามีศอก แล้วก็หลักเหลี่ยมดีชั้นเชิงดี เข้าออกรวดเร็วครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านคิวทองเพชรแสงทอง หรือพยัคฆ์พันล้านนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับเดี๋ยวเราดูฟอร์มหลังของด้านคิวทองกันบ้างนะครับก็ชนะน็อกทางด้านยอดกตัญญูชออัจฉริยะในยกที่ 3 เมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน 2565 ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ แล้วก็ไฟต์ล่าสุดแพ้คะแนนทางด้านเพชรพันล้านไฟเตอร์มวยไทยเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2566 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านคิวทองเพชรแสงทองนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของด้านพุทโธไฟเตอร์มวยไทยหรือจิตอาสาบางแก้วกันต่อครับครับฟอร์มหลังของด้านพุทโธนะครับก็ชนะคะแนนช้างมงคลสพงษ์อมรเมื่อวันที่ 13 ธันวาคม 2565 ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับไฟต์ล่าสุดนะครับแพ้คะแนนทางด้านเจเจอพิมลศรีเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2566 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านพุทเธอไฟเตอร์มวยไทยนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกนะครับผมชอบไปที่ทางด้านพุทโธไฟเตอร์มวยไทยนะครับเป็นมวยที่ขยันออกอาวุธนะครับเป็นมวยขวาวันนี้ได้ลูกแข็งแกร่งแข็งแรงหน้าเสือดีบรรยากาศดีครับคู่ที่ 3 ผมออกไปที่ทางด้านพุทโธไฟเตอร์มวยไทยนะครับให้ไปอีก 5 ดาวครับจัดไปให้เสียไปดูคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 4 ในรายการนะครับซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรรุ่งเรืองสจ.โต้งปาจีนหรือพอหลักบุญหรือออสตึกแดงหรือสจารุวรรณนะครับนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษวันนี้ต่อน้ำหนักให้ทางด้านแก้วกังวาน VK เขาใหญ่หรือผิววายโยหรือผู้หงทอง1 ปอนด์นะครับชกกันในพิกัด130 กับ 131 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรรุ่งเรืองสจ.โต้งปาจีนครับชั่งน้ำหนักได้ 131.8 ลดไป 1.8 นะครับส่วนทางด้านแก้วกังวาน VK เขาใหญ่นะครับชั่งน้ำหนักได้ 132.5 ลดไป 1.5 นะครับนักชกจากอำเภอปากช่องจังหวัด นครราชสีมาหรือเมืองโคราชนี่เองนะครับก็ สำหรับสไตล์การชกของน่านแก้วกังวาน VK เขาใหญ่นะครับเป็นมวยเก่าเก๋าเกมนะครับมวยจังหวะฝีมือตั้งรับครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายไล่แขนดีแล้วก็มีศอกคมแล้วก็เหลี่ยมเชิงดีครับนี่คือสไตล์การชกของน่านแก้วกังวาน VK เขาใหญ่นะครับส่วนสไตล์การชกของน่านเพชรรุ่งเรืองสจ.โต้งปราจีนนะครับก็เป็นมวยเข่าในอาชีพขวางหน้าดันแทงและก็แทงเจ็บ แล้วก็ฝีมือดีครับแข็งแกร่งแข็งแรงบุดุดันเป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรรุ่งเรืองสจ.โต้งปราจีนหรือออสตึกแดงหรือสจารุวรรณนะครับ สำหรับฟอร์มหลังของด้านเพชรรุ่งเรืองนะครับสจ.โต้งปราจีนก็แพ้คะแนนทางด้านโยธิน FA กรุ๊ปมาเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม 2565 ที่ RWS เวทีมวยราชดำเนินนะครับ แล้วก็ไฟต์ล่าสุดนะครับ ชนะคะแนนทางด้านหนึ่งวนออัจฉริยะเมื่อวันที่ 28 มกราคม 2566 ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์นะครับ นี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรรุ่งเรืองสจ.โต้งปราจีนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของด้านแก้วกังวาน VK เขาใหญ่กันบ้างนะครับ ก็ชนะคะแนนทางด้านยอดทองไทยสสมหมาย เมื่อวันที่ 20 ธันวาคม 2565 ที่ลุมพินี ไฟต์ล่าสุดนะครับไปชนะน็อกยอดทองไทยสสมหมายในยกที่ 4 เมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2566 ที่จิตเมืองนนท์นะครับ นี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านแก้วกังวาน VK เขาใหญ่นะครับสำหรับมวยคู่ที่ 4 ในวันนี้นะครับ ซึ่งเป็นคู่เอกครับ ผมยังชอบไปที่ทางด้านมวยสดมวยหนุ่มอย่างเพชรรุ่งเรืองสจ.โต้งปราจีนนะครับ ต่อ 1 ปอนด์ผมมองว่าไม่ใช่ปัญหานะครับ น้ำหนักนี้สบายๆครับ 130 131 132 นะครับ เพชรรุ่งเรืองสจ.โต้งปราจีนนี้ยังผิวสบายนะครับ คู่ที่ 4 ในวันนี้นะครับ ผมออกไปที่ทางด้านเพชรรุ่งเรืองสจ.โต้งปราจีนนะครับ ให้ไปอีก 5 ดาวครับ จัดไปอย่าให้เสีย ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย เฮงเฮงรวยรวยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ